รณจักรเป็นไงบ้างคะคุณรณ
เอ้ย
ไปก่อน
คุณรณจักรเป็นไงบ้าง feedback
อุ้มก่อน
ดีใจค่ะเพราะว่าคือตอนแรกอะพวกหนูอะท้าเขาที่แบบว่ายอด X ขอห้าหมื่นแต่เขาแบบทำให้ตอนแรกแบบสี่แสน
เออ โอ้
เออ แล้วก็เหมือนแบบ Netflix ก็ขึ้นอันดับหนึ่ง
นี่
นี่
ก็แบบ
หน่อย
ตอนแรก
ดีใจ
อันนี้แค่เล่าให้ฟังใช่ไหม
แค่เล่าให้ฟังไม่ได้เขียนไม่ได้อะไร
อ๋อไม่ได้ขิงใครโอเคโอเค
ไม่ได้อวดไม่ได้อวด
ให้ความให้ความ
เฮ้ยแล้วก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ขึ้นได้อันดับหนึ่งค่ะ
ครับผม
ก็ดีใจมาก
ตอนแรกกดดันไหมอะคะ
ๆกดดันค่ะ
กดดันครับกดดันแล้วก็ลุ้นมากๆเลยครับผมเพราะว่าทุกคนก็เห็น
เออ
อ่ารออาจารย์แล้วก็คนไทยคือผลกระแสคือดีมากๆนะครับผมแล้วเราก็อยากให้คนดูชอบใจพิสุทธิ์ด้วย
ใช่ เออ
แล้วพวกเราทุกคนคือดีใจจริงๆเลยครับ
เออ
อ่ะ
จ็อบอะคะ
ต่อไป
เมื่อวานก็เพิ่งออกมาหนึ่งแว็บ
เออ เพิ่งออกมาเพิ่งออกมาแล้วครับ
ใช่
เปิดปั๊บชนชนปั๊บเลย
จบ
โฆษณาเข้าพอดีเหรอ
ใช่
เออ
ชนปุ๊บเข้าโฆษณา แต่ว่าเป็นการเป็นการแบบว่าเปิดตัวละครหลายตัวเหมือนกันเมื่อวานเมื่อวานมีแอนนี่มีผมด้วย แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีพี่อัมอีกใน อี พีสามเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเป็นการแบบว่าเบิกตัวหลาย
ใช่
ๆ ตัวละครก่อน แล้วหลังจากนี้น่าจะเดินเรื่องกันอย่างสนุกสนาน
ใช่ครับ
แสดงว่าความเข้มข้นกำลังจะมาใน อี พี ไหน
ใช่ผมว่าเริ่มเริ่มตั้งแต่คืนนี้แล้วครับ
มันเริ่มตั้งแต่อี พี
เริ่มเดี๋ยวคืนนี้น่าจะเข้มข้นสุดๆเลย เพราะว่าพี่อ่ำมาแล้วก็ผม
เออ
จริงๆแค่เพราะเรื่องตอนแรกนะคะไปย้อนดูได้
เออ
เปิดปืนพระเอกเอาปืนจ่อนางเอก ครับผมคือแบบว่ารักกันมากๆครับ
เออ
มีคนตายสองคนแล้ว อี พี
เออ
ก็คือที่มาก็คือรักจนตาย
แรก
จนตาย
รักตาย
เออหลังจากนี้ไปมันจะพีคแค่ไหนหรือว่ามันจะต้องยังไงบ้าง
ก็หลังจากนี้จะเป็นเรื่องที่แบบเดี๋ยวจะพาน้องมาโรงเรียนแล้วตอนเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ว่าถ้าในคืนเนี้ย หนูพุกอะเขาจะโกหกว่าเขาไม่ใช่หนูพุกแล้ววันคืนนี้มันจะมีการโป๊ะแตกใดๆแล้วเขาก็จะแบบเริ่มเดินเกมจีบ
อ๋อ เออแต่ว่าคุณรณจักรเขาก็รักฝังใจไงตั้งแต่เด็ก
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ตอนนี้มันยังมีความเข้าใจผิดอยู่
อ๋อ
ซึ่งทุกคนบอกว่ารณจักรเนี่ยคะแนนติดลบล้านล้านล้าน
เออ ทำไมทำไม
ต้องขอโอกาสให้รณจักรนิดนึงนะฮะ
เออ
พอทุกอย่างมันลงตัว
เออ
รณจักรก็จะจีบหนูไปเรื่อยๆ
มันจะคลั่งมันจะคลั่งรักเท่าพี่ๆเขาไหม ที่ผ่านมา
ต้องโอ้โหต้องต้องเท่าสิครับผมลูกชายรณพีต้องสู้ครับ
เออ เออ
จริงๆมากกว่าก็ได้ มีใครกระซิบมาว่ามากกว่าเมื่อกี้ฮะ
ทำไมทำไมอุ้มเลิกกันอ่ะ
เออ
จะให้เขาอวด
เออ
แค่ขาหมุนตัวไม่ได้ปวดขนาดนั้นเหรอ
ว่าแบบ
เนาะ
เออ
เออแล้วอย่างจ็อบล่ะวันนี้เราจะมาเต็มเต็มมันหรือแค่แวบไปหรือว่า
ครับ อ่าน่าจะน่าจะมามาหยอดเยอะอยู่ครับ วันนี้วันที่เด็ดของคุณแจ็คก็จะได้พูดวันนี้
อ๋อ ใช่ใช่อ๋อ
ใช่ กาแฟอะไรนะ
กินกาแฟบ่อยๆเริ่ม
ติดใจ
กินกาแฟบ่อยๆแล้วติด
เราเริ่มจะติดแล้วนะ
เออ
ของตัวเองแท้ๆลื
เราเราพูดเราพูดเราพูดอ่ะ
กินกาแฟบ่อยๆ
กินกาแฟทุกวันเราเริ่มติดแล้วนะ
ติดกาแฟ
ติดใจคนชง
เนี่ย เขามาหยอดอย่างเงี้ยเราสู้เขาไหวเหรอ
โอ้ของผมนี่แบบว่า
เขาก็มีวลีเด็ด
เอาเหรอ
เอาผมเลยนะ
โทรศัพท์โทรศัพท์
พี่ไม่ได้อยากให้หลงกล พี่อยากให้หลงรัก
เอ้ยตายแล้ว
เป็นไง
มันรู้สึกยังไงเนี่ยผู้ชายรุมจีบคนงงมาก
ก็สวยอยู่
เออ เออ
หันหลังสัมภาษณ์ไปเลยก็ได้
แล้วแล้วใครหล่อสุดในในกองอ่ะอุ้มว่า
สุดในกอง
ปาปังค่ะ ปาปัง ปาปัง
คือ
จริงจริง
ที่คนไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยปาปังเท่านั้น
โอ้ย
สุดท้ายแล้วก่อนจะถึง Sport Day เราเตรียมตัวขนาดไหนทีมเราอ่ะ
สีเราสีเรา
ทีมเรา
วลีเราเมื่อวานอะไรนะ
มีหลายวลีจังเลยเรื่อง
ไม่คือของของเราอะแค่นอนให้พอก็ชนะอยู่แล้ว
เออ
เป็นไง
ไม่พอ
ก็ไม่พอ
เพราะว่าจ๊อบเคยบอกว่าทีมเราไม่ต้องลงเพราะว่าใช้เด็ก
เด็กพลังเยอะครับเด็ก
เออ
ใช่
แล้วจริงๆเตรียมตัวขนาดไหนกีฬาเราที่อยากจะเล่นคือเล่นอะไร
จริงๆเรามีนักฟุตบอลตรงนี้เลยครับผม
ครับผม
แต่แต่ในนั้นไม่กีฬา
แล้วผมก็
เรามีนักฟุตบอลมีนักว่ายน้ำ
ซึ่งก็ไม่มีกีฬา
ได้นะ
เออ อยากเล่นเยอะ
เยอะ
เพราะจ๊อบไม่ได้เล่นเยอะด้วย
ได้ได้ได้กล้ามกล้ามขาอะไรแบบนี้เราได้ใช้ได้อยู่
เออมีการฝากแฟนๆว่าทีมเราจะขิงชนะอีกสี่ทีมยังไงบ้างกีฬา ยากแล้ว
ยากแล้ว
ยากแล้วจริงเหรอ
ทีมเราอาจจะไม่ได้เน้นชนะ เน้นเฮฮาค่ะ
เดี๋ยวนี่ฮาใช่
เข้าร่วมเหรอ
เน้นเข้าร่วมเข้ารอบ
แม่เอา แม่เข้ารอบด้วย
เน้นเข้ารอบ เน้นเข้าร่วม
เออ
แต่พวกเราเต็มที่พวกเราเต็มที่มากค่ะ
ให้ฝากละครแฟนๆด้วย
คืนนี้ ฝากด้วยนะคะสำหรับใจพิสุทธิ์ตอนนี้ก็เอ่อถ่ายไปแล้วสอง อี พี ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามไปจนถึงตอนจบ แล้วก็ฝากติดตามทั้งทุกๆเรื่องในเทวคมเลยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
โอเค เอาอินเสิร์ต
Welcome to Star Society.